มาเจาะลึกหุ้นยักษ์ใหญ่อย่าง Mastercard กันครับ ไปดูกันเลยว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นยังไง
คำถามสำคัญเลยคือ ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย หุ้น เอ เอ็ม เอ ไอ ยังน่าสนใจอยู่ไหม มาหาคำตอบกัน
โอเค เริ่มที่ผลงานล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า กันก่อนเลย ต้องบอกว่าแกร่งมาก โอ้ ดูนี่สิครับ รายได้ไตรมาส สาม พุ่งไปถึง แปดจุดหก พันล้านดอลลาร์ ตัวเลขมหาศาล และที่น่าทึ่งคือมันโตขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า ส่วนกำไรสุทธิก็ไม่แพ้กันเลยครับ เกือบ สี่พัน ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว และนี่คือไม้เด็ด อัตรากำไรสูงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ มันแสดงถึงพลังของแบรนด์ชัด
ผลงานดีขนาดนี้ แล้วราคาหุ้นล่ะ เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
ตอนนี้ราคาซื้อขายกันอยู่แถวๆ ห้าร้อยเจ็ดสิบถึงห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ครับ
พี อี อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด เท่า ก็คือตลาดให้ค่าว่าเป็นหุ้นเติบโตคุณภาพสูงนั่นเอง
เอาล่ะ มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย คาดการณ์สำหรับปี สองพันยี่สิบหก
ดูตารางนี้สิครับ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยเนี่ยอาจจะไปถึง หกร้อยห้าสิบถึงหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์เลยนะ
คิดง่ายๆก็คือยังมีupside อีกประมาณ สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากราคานี้เลย
แล้วอะไรล่ะ ที่จะดันราคาให้ไปถึงตรงนั้นได้ หลักๆ เลยก็คือเทรนด์สังคมไร้เงินสด การใช้ เอ ไอ แล้วก็การซื้อหุ้นคืนต่อเนื่องครับ แต่เดี๋ยวก่อน เหรียญมี สอง ด้านเสมอ มาดูความเสี่ยงกันบ้าง ความเสี่ยงก็คือมูลค่าหุ้นที่สูงอยู่แล้ว กับการแข่งขันจากพวกฟินเทคหน้าใหม่ๆครับ
สรุปก็คือ Mastercard ยังเป็นหุ้นพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก ควรมีติดพอร์ตไว้เลย ถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้จาก Sep Khao Kon Trade Hoon America ก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ
แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วย ที่สำคัญเลย กด Subscribe ช่องเราไว้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คิดยังไงกับหุ้น เอ็ม เอ เอ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ